สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับผู้ชอบการเกษตรทุกท่านนะครับผม นะครับมีแนวคิดแนวทางในการชื่นชมการเกษตรทุกท่านนะครับผม วันนี้ มาดูสวนไผ่นะครับผม มา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับทำไผ่นอกฤดูนะครับผมไผ่ แปลงนี้นะครับผม เป็นไผ่กิมซุงนะครับผมเรียกกันอีกชื่อก็คือไผ่ตรงลืมแล้ง หรือไผ่ตรงอินโด ในที่นี้ผมจะเรียก ว่าไผ่กิมซุงนะครับผมเพราะเป็นที่รู้จักกัน สำหรับคนทำไผ่ทั่วๆไปนะครับผม วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมเกี่ยวกับการทำไผ่นอกฤดูคือการทำไผ่ให้มันออกในฤดูแล้งนะครับผม ขั้นต้นเลยครับผมนี่คือการแต่งกอนะครับจะสังเกตเห็นว่า ด้านล่างของผมนะ ด้านล่างสวนไผ่ของผมเนี่ยครับ มันจะว่าง นะครับผมมันจะโล่ง นะครับผมเพราะว่าผมแต่งกอเอากิ่งแขนงออกไปจนหมดนะครับผม นะครับทำไมต้องแต่งกิ่งแขนงออกนะครับเพื่อให้มันสะดวกในการทำงานในการเก็บหนอในการ ทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับกอไผ่นะครับผม มันสะดวกและง่ายนะครับผม นะครับผมขั้นต้นเลยคือการตัดกิ่งแขนงนะครับผม กิ่งแขนงเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ข้างล่าง จนถึงข้างบนสุดเลยนะครับผมนะครับกิ่งแขนงนี่ครับผม นะครับผมอย่างเงี้ยกิ่งแขนง นะครับผม นี่นะกิ่งแขนงนะครับผม เราต้องตัดออกนะครับการตัดตั้งแต่ไหนไปนะครับ ดูนะ การตัดเนี่ยตัดตั้งแต่โคนกอเลยครับผมตัดทุกกิ่งออกให้หมดเลยนะครับ ตัดกิ่งแขนงออก นะครับผม ตั้งแต่กิ่งแขนงโคนกอยัน จนถึงระดับศีรษะนะครับ ส่วนที่เลยศีรษะไปข้างบนนั้นเราก็ปล่อยไว้นะครับผม นะครับดูข้างบนมันก็จะมีกิ่ง ก้านสาขาของมันอยู่นะครับผมแต่ระดับศีรษะลงมาจนถึงพื้นเนี่ยเราตัดออกให้หมดนะครับ พอเราแต่งกิ่งเสร็จนะครับผม เราก็เอาดิน หรือใบไผ่แห้งเนี่ยครับผมใบไผ่ที่ร่วงๆนะครับผม เอามาสุมโคนกอให้หมดนะครับผมนะสุมโคนกอให้หมดสุม อย่างพวกนี้เขาเรียกว่า นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเง่ามันนะครับผมเง่าเก่าที่เราตัด หน่อไปแล้วนะครับผมเราต้องสุม ให้มิดเลยนะครับผมสุมให้มิดเลย นะครับผมสุมให้สูงๆเลยก็ได้ระดับหัวเข่าเลยก็ได้นะครับผมสุมให้มิดเลยเพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นแล้วมันจะได้ออกหน่อได้ง่ายนะครับผม ออกหน่อได้ง่ายนะครับพอเราสุมเสร็จนะครับผมก็ การออกแรง มันก็จะเสร็จเพียงนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ให้น้ำนะครับผมให้น้ำ นะครับ แต่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับผมทำให้เราก็ประหยัดน้ำไปหน่อยไม่ต้องให้น้ำให้น้ำนะให้น้ำเป็นเดือนนะครับผมถึงจะออกหน่อนะครับเป็นเดือนเลยนะครับบางทีเดือนกว่าบางที2 เดือนนะครับผมแล้วแต่ความสมบูรณ์ของสวนไผ่นั้นๆนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นหน่อที่ผมตัดมาเมื่อเช้านี้นะครับผมหน่อ ที่ออกมาแล้วหน่อ นะจะสังเกตไหมครับว่าผมหน่อของผมจะมีสีเหลือง นะครับหน่อของผมจะออกสีเหลืองทองนะครับผมนะครับ โดยที่ทั่วไปเนี่ยไผ่กิมซุงเนี่ย จะมีหน่อที่ออกสีเขียวนะครับผมแต่ ผมทำให้มันเป็นสีทองนะครับผมสีเหลืองทอง ซึ่งมันจะดูน่ากินนะครับผม ดูน่ากินนี่คือเทคนิคประจำสวนเลยนะครับผมสวนอื่นอาจจะไม่มีนะครับแต่สวนผมมีนะครับผมจะดูน่ากินอวบใหญ่และอ่อนนะครับผมวิธีการก็คือนะครับ เอาถุงแกบ นะครับผมอย่างนี้นะครับแกบดำถุงแกบดำนะฮะเอามาใส่ถุงข้าวนะครับพวกนี้จะเป็นถุงข้าวนะครับผม เอามาใส่ถุงข้าวเก่านะครับผมที่เราซื้อมากินนะถุงละ5 กิโล 10 กิโลนะครับผม แล้วเรา พอมีหน่อโผล่มาเนี่ยจะเห็นไหมฮะ หน่อเบื้องต้นมันเนี่ยจะเป็นสีเขียวแก่นะครับผม จะเป็นสีแก่เขียวแก่เหมือนลำเลยนะครับผมพอหน่อมันโผล่ได้ประมาณนี้นะครับผมประมาณคืบหนึ่งนี่ครับผมประมาณคืบหนึ่ง นะครับ เราก็เอาถุงแกบดำนะครับที่เราเจาะก้นถุงแล้วนะครับผมนี่ครับ เราเจาะก้นถุงนี่นะครับผมเจาะก้นถุงแล้ว นะครับผมเอาไปสวม นะครับผมเอาไปสวมหน่อ นะครับ หน่อมันก็จะเหมือนอยู่ในใต้ดินตลอดนะครับผมนี่คือการหลอก หน่อนะครับผมมันก็ยังไม่แก่เร็วมันก็เหมือนอยู่ในใต้ดินนะครับผมมันจะอ่อน นะครับทานง่ายนะครับผมอ่อนน่ากินแล้วสีมันก็จะออกมาสีเหลืองเพราะว่ามันยังอยู่ใต้ดินอยู่นะครับเหมือนหน่อ ที่ผมตัดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผม นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นกิ่งแขนงนะครับที่เราตัดนะฮะก็มาสุมไว้ตรงทางที่มันดูไม่เกะกะเรานะผมจะมาสุมไว้ตรงกลางแต่อย่าเผานะครับผมจะเผาห้ามเผา นะครับถ้าเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับผมอย่าเผาเด็ดขาด นะครับการเผาเนี่ยมันทำให้ เสียหายหลายอย่างนะครับผม เผาไปเนี่ยนะครับผม จุลินทรีย์ในดินก็ตาย นะครับผม จุลินทรีย์ในดินก็ตายมันก็ดินมันก็จะไม่มีอะไรคุมนะครับผมมันจะกระด้างดินมันก็จะเสื่อมเร็วนะครับผมแต่ถ้าเราเอา ใบไม้กิ่งไม้ที่อยู่ในแปลงเนี่ย เอาเก็บเอาไว้นะครับผม จุลินทรีย์มันก็จะทำงานมีความชื้นเนี่ย คุณสมบัติของจุลินทรีย์คือถ้ามีความชื้นมันจะทำงานโดยการย่อยสลายใบไผ่ นะครับ ใบไผ่พวกนี้ก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินของเรานะครับทำให้ดินมันมีความสมบูรณ์นะครับผม นี่ผมจะให้ดูนิดนึงนะครับผมว่า การย่อยของจุลินทรีย์ของใบไผ่นะครับนี่ไผ่ที่ผมโถนเอาไว้นะครับผม นะฮะด้านล่างเลยเห็นไหมฮะด้านล่างเนี่ยมันจะมีการย่อยสลายแล้ว นะฮะมันจะเริ่มปนๆนะฮะมันจะเริ่มปนๆแล้ว การย่อยสลายมันย่อยสลายมันก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ นะครับผมดินที่ดีนะครับผมต้องมีส่วนประกอบของอินทรีย์วัตถุเยอะครับผมอินทรีย์วัตถุที่พอเหมาะนะครับไม่ใช่เยอะ ที่พอเหมาะ นะครับ อันนี้มาดู นะครับผมนี่มันย่อยสลายนะครับผม ย่อยสลายนี่มีกิ้งกืออยู่กิ้งกือนี่พวกนี้ก็ย่อยสลายเหมือนกันนะครับผมเนี่ยในกิ้งกือเนี่ย ตัวนี้ตายแล้วนะมันก็จะย่อยสลายเหมือนกันช่วยย่อยสลาย นะฮะ ดูนะฮะ เนี่ยฮะมันจะเป็นข้างล่างเนี่ย มันก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ นะฮะเป็นใบไผ่ปนๆแล้วเตรียมที่จะเป็นดินแล้วนะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุนะฮะ ที่ช่วยทำให้ดินเราดีขึ้นนะครับผมเพราะนั้น เกษตรอินทรีย์หลายๆคนนะครับผม ขั้นต้นคืออย่าเผานะครับผมอย่าเผา นะครับ ที่เห็นไหมฮะถุงดำใส่แกะถุงข้าวใส่แกบดำเนี่ย ผมจะเตรียมเอาไว้นะครับถ้ามีหน่อโผล่ขึ้นมาผมก็จะเอาไปสวมเลยนะครับผมวันสองวันที่เรามาตัดหน่อนะครับผมเราเห็นหน่อมันโผล่เนี่ย เราก็เอาถุงแกบดำไปสวมเลย นะครับผมแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นของฤดูนะครับผมมันยังออกหน่อน้อย นะครับ ออกหน่อน้อยก็ ยังไม่ค่อยเห็นหน่อสักเท่าไหร่ก็เริ่มมีโผล่นะครับผมแต่มันยังโผล่ไม่พ้นใบไผ่ที่เราคุมอยู่ ครับก็เลยยังมองไม่เห็นบ้างนะครับผม เราก็ปล่อยไปนะครับ ทำไมต้องทำไผ่นอกฤดูให้มันออกนอกฤดูนะครับผม การทำนอกฤดูก็ที่รู้ๆกันอยู่เพื่อให้ขายง่ายได้ราคา นะครับ จะพามาดูนะครับ นี่หน่อที่เราสวมมาไว้ นะครับมันจะเริ่มเหลืองแล้วอันนี้เริ่มเหลืองแล้ว นะครับหน่อที่เราสวมมาไว้นะครับ อันนี้สีเหลืองนี่ฮะ วันสองวันนี้มันก็จะเหลืองเข้มนะเหลืองเข้ม นะครับผมแต่หน่อนี้ยังไม่ได้ขนาดครับเรายังไม่ตัด หน่อที่ได้ขนาดที่เราจะควรตัดนั่นก็คือหน่อหนึ่ง นะครับ เทียบความสูงง่ายๆก็คือ มันจะมา แทงหน่อออกมาโผล่กลางถุงเนี่ยครับผม นะเราจะเห็นหน่อโผล่มากลางถุงเราก็เริ่มตัดได้นะครับ หน่อก็ประมาณสัก20 เซนนะครับผมหน่อหนึ่งน้ำหนักก็ประมาณโลนิดๆโล2โล3หรือโลครึ่งนะครับผม ครับการทำหน่อนอกฤดูเนี่ยมันทำให้มีราคาขายง่ายนะครับผมมีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับผม ราคา ขาย หน่อไม้นอกฤดูเนี่ยคือกิโลละ30 บาทตามบ้านนอกนะครับตามตลาดแถวบ้านนอกแถวบ้านผมเนี่ยผมขายกิโลละ30 บาทขายตามตลาดนัดขายดีนะครับผม ขายดี ซึ่งโดยปกติเนี่ย หน่อไม้ราคาจะไม่ดีราคาจะถูกเนี่ยคือเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เดือนสิงหาจนถึงตุลาเลยเหตุผลก็คือว่ามันเป็นช่วงที่ฝนชุก และเป็นช่วงที่ไผ่ธรรมชาติไผ่ตามภูเขาไผ่ตามป่าเนี่ย มันออกมาเยอะนะครับเพราะมันเป็นฤดูของมันเพราะนั้นช่วงนั้นราคาก็จะถูก โลละ10 บาทเนี่ยบางทีก็ขายไม่ได้นะครับผมถ้าการตลาดไม่ดีเนี่ยขายไม่ได้เลยนะครับผมต้องเอาไปดองนะครับผม คือคนทำสวนไผ่ก็จะมีปัญหาตรงนี้นะครับผม คือไม่ได้ทำไผ่นอกฤดูคือให้มันออกตามฤดูพอน้องออกตามฤดูเนี่ยมันก็ไปออกพร้อมเขา พอไปออกพร้อมเขาเนี่ยออกพร้อม หน่อธรรมชาติเนี่ย นะครับผมออกพร้อมไผ่ธรรมชาติเนี่ยหน่อไม้ธรรมชาติราคามันก็ถูก พอถูกก็บอกว่า ไม่ work ทำไผ่ไม่ดี ครับทำไผ่แล้ว ไม่ได้ราคาไม่ได้เงิน ผลผลิตออกมาก็ขายไม่ได้ต้องเอาไปดองนะครับผมดองก็อีก ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็แล้วแต่การตลาดของแต่ละคนนะครับผม ซึ่งผมทำมาเนี่ยนะครับผมจะทำไผ่นอกฤดูนะครับผม ที่สำคัญคือพอเราแต่งกอเสร็จ นะครับเราต้องให้น้ำเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละครั้ง นะครับให้น้ำเป็นประจำ อาทิตย์ละครั้งเพื่อให้ดินมันชุ่มชื้นแล้วมันจะได้ออกหน่อ นะครับ นะครับ <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญของคือการทำไผ่ก็คือต้องทำนอกฤดูให้ได้ นะครับถ้าเราไม่ทำนอกฤดูเนี่ยครับผมเลิกทำเลยนะครับผมจะไปทำนะครับเลิกไปทำอย่าคิดที่จะปลูกเลยนะครับผมถ้าเราไม่ทำหน่อต้นนอกฤดู นะครับ ถ้าทำเพื่อขายนะครับทำเพื่อเลี้ยงชีพนะครับทำเพื่อให้มีรายได้ในการเลี้ยงชีพในการดำรงชีวิต เลี้ยงลูก เลี้ยงคนในครอบครัวเนี่ยนะครับผม ทำให้มีรายได้ครับต้องทำนอกฤดูเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าปลูกกอสองกอเอาไว้กินนั่นอีกเรื่องนะครับผมแต่ถ้าจะทำขายนะครับผมต้องทำนอกฤดูถ้าคุณไม่ทำนอกฤดู อย่าไปทำนะครับผมมันจะไม่ใช่รายได้ มันจะเหมือนพืชเชิงเดี่ยวชนิดอื่นๆครับผม ถามว่าผลผลิต1ไร่ในการทำไผ่นอกฤดูนะครับผมประเมินให้เลยนะครับผมจากที่ประสบการณ์ที่ ทำมาหลายๆปีเนี่ย1 เดือนมีรายได้จากไผ่นอกฤดูนะฮะ เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งประมาณ 3,500 ถึง 5,000 บาทต่อไร่นะครับผมต่อไร่ นะครับอันนี้ รายได้แค่เดือนเดียวนะครับผมรายได้แค่เดือนเดียวสำหรับไผ่แค่1ไร่นะครับผม ก็ เราจะทำไผ่นอกฤดูเราจะตัดไผ่ได้กี่เดือนตัดหน่อไม้ไปขายได้กี่เดือนก็ตั้งแต่เดือนนี้ไปเลยนะครับผมตั้งแต่เมษาไปจนถึงสิงหานะครับผมราคาจะอยู่ตั้งแต่30 บาท ถูกหน่อยก็ลงเหลือ20 บาท15 บาทตอนที่ใกล้จะออกก็แล้วแต่ช่วงเวลานะครับผมแต่ส่วนโดยรวมนะครับผม ก่อนจะถึงเดือนสิงหาเนี่ยหน่อไม้ต้องมีราคาโลละอย่างต่ำนะครับ20 บาทขึ้นไป นะครับผม20 บาทขึ้นไป นะครับผมแพงหน่อยก็แถวบ้านนอกก็30 บาทนะครับเพราะว่าค่าครองชีพมันต่ำ คนมีตังค์ไม่เยอะนะครับผมเราก็ต้องขายราคาประมาณนี้ฮะที่คนกิน ซื้อได้นะครับผมซื้อได้อยากกินก็หน่อหนึ่ง30 บาทนะครับผมทำได้แกงทำแกงได้หม้อใหญ่ๆนะครับผมกินกันได้ครอบครัว 4-5 คนก็กินได้นะครับผม เพราะนั้น3 บาท30 บาทกินทั้งครอบครัวนี่ครับผมยังไม่รวมวัตถุดิบอื่นๆในการทำแกงนะครับผม หรือจะต้มกระดูกหมูเนี่ย30 บาทเนี่ยกินได้ทั้งครอบครัวนะครับ 4-5 คน โอเคนะครับผมวันนี้ ก็มีความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการทำไผ่นอกฤดูให้ชมกัน มาบอกกันเล็กๆน้อยๆก็เอาไปปรับใช้กับ ตัวท่านเองนะครับผมที่จะคิดจะทำไผ่นะครับผมหรือคิดที่จะปลูกไผ่ก็เอาไปปรับใช้นะครับผมเป็นแนวทาง นะครับ ในการทำสวนเกษตรที่จะทำไผ่ นะครับผม ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ